สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลนะครับในช่วงเย็นแบบนี้นะครับผมโอ้โหมีข่าวดราม่าของฟุตบอลไทยลีกอีกแล้วนะเมื่อวานคู่ระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแต่เสมอกันไปครับ0-0นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกสนานมากๆขมวลเกมเดือดมากด้วยนะครับก็คือเมื่อวานอุ้มธีราทรเนี่ยของขึ้นแล้วโอ้โหโดนแฟนบอลจงอางพยอง โอ้โหเมื่อวานโดนทั้งเอาบอลปาใส่นะครับแล้วก็มีการปะทะคารมกันข้างสนามหลังจบเกมด้วยนะครับ อุ้มธีราทรครับของขึ้นครับแฟนบอลจงอางเนี่ยห้าวเป้งครับโพสต์เฟซบุ๊กท้านะผมแล้วก็ด่าทีมชาติไทยนะครับผม โซเชียลลุกเป็นไฟครับประเด็นดราม่าอุ้มธีราทรครับของขึ้นหลังเจอแฟนบอลจงอางพยองหรือว่าขอนแก่นเนี่ยห้าวเป้งครับโพสต์เฟซบุ๊กพร้อมบวกด่าทีมชาติไทยด้วยนะครับ เกิดประเด็นดราม่าอีกครั้งครับในวงการฟุตบอลไทยลีกครับอาชีพของไทยนะก็คือหลังจบศึกรีโวไทยลีกนะครับ 2021 ถึง 2022 เนี่ยนัดที่ 27 ครับบุรีรัมย์เสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ด0-0ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานทำให้ปราสาทสายฟ้าต้องการอีก 3 แต้มนะครับจาก 3 นัดที่เหลือครับจะคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 7 ทันที เกมดังกล่าวครับแม้จะไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับแต่มีจังหวะที่สงครามประสาทระหว่างอุ้มธีราทรครับบุญมาทันเนี่ยแบ็กซ้ายของบุรีรัมย์กับกองเชียร์ขอนแก่นยูไนเต็ดครับโดยเหตุการณ์เริ่มจากที่ธีราทรครับประทะหนักใส่ปานเดชานะผมเงินประเสริฐในลักษณะการชักศอกนาทีที่ 15 ครับซึ่งผู้ตัดสินที่ 1 ครับชัยฤกษ์งามสมเนี่ยฟันนะครับผมก็คือฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินในห้อง VR แต่ไม่มีการฟาวล์หรือคาดโทษใดๆนะครับ ก็เลยน่าจะเป็นจังหวะนั้นก็จะน่าจะเคืองกันเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยในจังหวะที่ธีราทรกำลังจะเตะมุมครับปรากฏว่าแฟนบอลจงอางพยองเนี่ยรายหนึ่งนะผมได้ปาลูกฟุตบอลเนี่ยในสนามครับลงไปในสนามจนเกือบโดนธีราทรนะครับโอ้โหไม่พอแล้วก็ทำให้ธีราทรเนี่ยไม่พอใจอย่างมากจึงเกิดการประทะคารมกันเกิดขึ้นครับก่อนเจ้าหน้าที่เนี่ยจะรีบพาอุ้มเนี่ยเดินเข้าห้องแต่งตัวไปนะครับหลังจบเกม อย่างไรก็ตามครับหลังมีเกมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยจงอางพยองรายหนึ่งเนี่ยก็คือแฟนบอลคนนี้เนี่ยได้โพสต์คลิปตนเองครับที่ปาลูกฟุตบอลลงในสนามพร้อมแคปชั่นที่ทำเอาโซเชียลเนี่ยลุกเป็นไฟว่าใครที่ไม่พอใจนะครับที่ผมปาบอลใส่ธีราทรทักแชทผมส่วนตัวได้เลยนะครับพร้อมใส่แฮชแท็กแบบว่าแฮชแท็กแรกเนี่ยก็คือพร้อมบวกนะครับผมแล้วก็แฮชแท็กที่2เนี่ยทีมชาติ ชาติหมานะครับขณะที่ทางสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวกับกรณีดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับ โอ้โหก็คือเมื่อวานนะมันมีคลิปแบบนี้ลองไปดูไฮไลท์ได้นะครับโอ้โหธีราทรโอ้ในโซเชียลเยอะครับที่ธีราทรอารมณ์ร้อนครับโอ้โหเดือดมากๆครับที่ปะทะคารมกับแฟนบอลนะครับก็เหมือนท้าไปก็มาดิก็มาดิธีราทรก็มาดิก็ลงมาลงมาดิอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเป็นโอ้ลักษณะกิจจะลักษณะเป็นรูปธรรมเลยนะทุกคนลองดูนะครับคือสุดจัดเอาลองดูโอ้โหเดือดมากๆสำหรับธีราทรเมื่อวานอาของขึ้นนะครับ ลองไปดูไฮไลท์กันได้นะครับสำหรับคู่นี้ก็โดนเหมือนยังไงก็ลองไปดูนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับลองไปดูกันนะครับสวัสดีครับ